สวัสดีครับ วันนี้นะครับอั๋นจะมา Unbox ตัวนี้ครับ นี่คือ pow Essence ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเคยเห็นแล้วก็บอกโอ้ยอยากรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกันเลยนะฮะ กล่องคือสวยมากจริงๆตั้งแต่เห็นครั้งแรกก็แบบประทับใจแล้ว ดูพรีเมียมมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็แค่สัมผัสวัสดุที่ใช้รู้หมดเลย และรายละเอียดครบถ้วนอย่างแรงนะครับ เขียนไว้หมดนะฮะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีการเก็บรักษาวิธีการใช้ข้อห้าม ครบหมดนะฮะ Unbox ครับ เปิดเลยนะครับจากข้างบนตรงนี้ นี่ฮะพอเปิดมาด้านในปุ๊บเราจะเจอสิ่งนี้ก่อนนะครับ นี่คือตัววัสดุที่เขาใส่ใจกันกระแทก เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในเลอค่ามาก ซึ่งที่เขาต้องมีตัวนี้ เพราะว่าตัวขวดของ pow Essence เป็นแก้วทั้งหมดเลย ลักษณะคล้ายๆขวดไวน์แหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเพราะว่ามันจะได้ดูแพงไปเล่นๆ เพียงแต่ว่าการที่ทั้งหมดบรรจุอยู่ในขวดแก้วนั้นทำให้สามารถที่จะรักษาคุณภาพของส่วนผสมและคุณค่าของมันอย่างเต็มที่ โดยที่คุณค่าเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ถูกทำลายไปในระหว่างการเดินทางมาถึงคุณ และเขามีแก้วแบบนี้มาให้เลย เทใส่ปุ๊บครบเบ็ดเสร็จไม่ต้องไปหาที่ไหนนะฮะ จัดมาให้ทาน 15 ml ทุกวันรู้เรื่องอ่ะโลโก้ต่างๆ ตรงนี้นะครับ เล่าให้ฟังบางตัวแล้วกันที่มันโดดเด่นแล้วก็สำคัญ อย่างแรกเลยอยากพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับเขาเรียกตัวนี้ว่า Petty Patent นะครับหรือว่าอนุสิทธิบัตร ตัวนี้ครับเป็นเครื่องหมายการันตีได้ว่างานวิจัยของพาวไม่ได้ทำซ้ำกับใคร และนอกเหนือจากนั้นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เด็ดสุด ตัวนี้อยู่ตรงกลางนี่เลยครับ ลักษณะคล้ายๆรวงข้าวตรงนี้ จริงๆ ตัวนี้คือรางวัลที่เขาเรียกว่า Thailand Innovative Product เป็นรางวัลที่มารับรองว่าผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการวิจัยจากสถาบันวิจัยไทย และเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ที่ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยหลายขั้นตอน และไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ และอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากคือตัวนี้ ตัวสีทองนี้เขาเรียกว่า Premium Herbal Product ครับ เป็นการการันตีว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ผ่านการรับรองคุณภาพ จากกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก อย่างมั่นใจนะ เอาแค่ 3 ตัวนี้สุดแล้วนะ อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองเริ่มต้นดูแลตัวเองกันนะครับ ด้วยพาว ลองเถอะ อร่อยด้วย